สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันจะมารีวิวปืนพกคู่ใจของฉันอีกหนึ่งกระบอกนั่นก็คือ F57 กระบอกนี้นี่เอง ก่อนอื่นฉันจะต้องปรับแต่งเจ้านี่นิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันยิงได้ง่ายขึ้น โดยการใส่ scope เสร็จแล้วก็เปลี่ยนลำกล้องเพื่อที่จะใส่กระบอกเก็บเสียง เพราะว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญในการลง Solo โอเคเรียบร้อย และตอนนี้เจ้า F57 มัจจุราชเงียบคู่ใจของฉันก็พร้อมที่จะปฏิบัติงาน เอาละเราไปลง map ปิดกั้นกันเลยดีกว่า ฉันเกิดมาที่จุดเกิดทางใต้ของแผนที่ช่องเขาและแน่นอนที่ที่เราจะไปก็คือจุดที่เรียกว่าบ้านพักริมชายหาดนั่นเอง แน่นอนว่าการที่จะได้โชว์ศักยภาพของเจ้ามัจจุราชเงียบกระบอกนี้ก็คือเราก็ต้องใช้งานจริงใช่ไหมล่ะ <laughs> ฉันจะโชว์ศักยภาพที่แท้จริงของมันให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันโดนยิงฉันโดนยิง จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี